ครับผม ในการเวิร์กช็อปในวันนี้นะครับเป็นการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในรายวิชาโครงงานนะครับแล้วก็วิชาวิทยานิพนธ์ของระดับบัณฑิตศึกษาและก็ปริญญาตรีนะครับ ที่มาที่ไป ในการทำโครงการในวันนี้ก็คือเนื่องจากว่าเราได้มีการ ศึกษาข้อมูลนะครับจากสำนักงานส่งเสริมวิชาการและทะเบียนแล้วเนี่ยปรากฏว่า ข้อมูลบอกว่าเรามีอัตราการจบช้านะครับของนักศึกษาในภาพรวม ของมท.ล้านนาเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นด้วยนโยบายนะครับนโยบายของท่านอธิการและมหาวิทยาลัยเนี่ย แล้วก็ภายใต้สปอวด้วยนะครับ เราก็จะมีโครงการตัว Reinventing นะครับปี 67 นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมในเรื่องของ การบริหารจัดการ การแก้ปัญหาในเรื่องของ failure learning เนี่ยนะครับจึงเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการในรายวิชาโครงงานนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายในการ จัดสัมมนาครั้งนี้ก็คือเราก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงนะครับ กระบวนการนะครับแล้วก็รูปแบบมาตรฐานของ กระบวนการทำวิชาโครงงานนะครับแล้วก็วิทยานิพนธ์ ปลายทางถ้าเราสามารถกำกับตัวมาตรฐานแล้วก็รูปแบบการดำเนินงานได้อย่างมีคุณภาพและมาตรฐานที่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผล นะครับทำให้โครงงานหรือโปรเจกต์ของนักศึกษาสามารถต่อยอดนะครับไปถึงในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการแล้วก็สามารถนำไปจดสิทธิบัตรนะครับแล้วก็เพื่อเป็นผลงานนวัตกรรมสามารถเป็นผลงานนวัตกรรมที่เป็นเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคตนะครับครับ